เลยยกเลย
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on.
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปตกปลากรายกันครับ และแบ่งปันวิธีการตกปลากรายด้วยเหยื่อปลอมครับ ช่วงนี้น้ำในห้วยหนองต่างๆเริ่มแห้งนะครับ หาที่ตกปลาค่อนข้างยากเลยครับ เจอลงแหลงตะข่ายเยอะมาก ต้องขับรถเลาะหาที่ตกไปเรื่อยๆเลยครับ หมายตกปลากรายทั่วไปจะสังเกตไม่ยากนะครับ เพราะว่าปลากรายเป็นปลาที่จะขึ้นมาผิวน้ำค่อนข้างบ่อยนะครับ สังเกตเห็นปลาขึ้นตรงไหนก็ตีตรงนั้นเลยครับถ้าปลาขึ้นลงช้าๆเนียนๆจะมีโอกาสได้ปลาค่อนข้างสูงกว่าปลาที่ขึ้นลงเร็วๆเสียงดังนะครับ เพราะนั่นหมายความว่า ปลาระแวงนะครับ มีคนตกบ่อยหรือมีการลงข่ายบ่อย มี โดนดักยิงบ่อยจากมือ sniper นะครับ โอกาสได้ตัวจะค่อนข้างยากครับ ถ้าปลาขึ้นลงเร็ว มาเข้าสู่วิธีการตกปลากรายกันเลยครับ ฤดูการตกปลากราย ช่วงปลายเดือนเมษาไปถึงต้นพฤษภานะครับ หรือช่วงที่เริ่มมีฝนตกใหม่นะครับ ปลาค่อนข้างจะดุมีโอกาสได้ตัวสูงครับ สังเกตว่าปลาที่ตกได้ในช่วงนี้จะมีแผลจากการต่อสู้นะครับ หรือจะเป็นช่วงเดือนหลังจากนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นช่วงที่ปลาเริ่มวางไข่นะครับ ก็ควรหลีกเลี่ยงการตกปลากรายในช่วงวางไข่นะครับ เพราะถ้าตกตัวผู้ไปลูกปลาจะไม่รอดนะครับ เพราะตัวผู้จะทำหน้าที่เลี้ยงลูกนะครับ และคอยกันศัตรูให้ ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมจะเป็นช่วงเช้าหรือเย็น จะมีโอกาสได้ตัวมากกว่าการตกตอนกลางวันครับ อุปกรณ์ คันเบ็ดนะครับ เน้นเป็นว่าคันที่ตีได้ไกลนะครับ โดยคันที่นิยมกันก็จะเป็นคันสปินนิ่ง ตีเหยื่อปลอม ตกปลาวังนะครับ ความยาว 7 ฟุตขึ้นไปนะครับ เน้นว่าตีไกลเข้าว่านะครับ จะใช้เป็นชุด bait casting ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ในคลิปนี้พอดีผมไม่มีคันตกปลาวังนะครับ ก็มีคันตกหมึกที่ไม่ค่อยได้ใช้เลยเอามาลองตกดูนะครับ ก็เป็นคัน8 ฟุตครึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ตีเหยื่อได้ไกลได้แม่นทีเดียวนะครับ ตีเหยื่อหนัก 10-25 กรัมได้สบายเลยนะครับ ส่วนรอกนะครับ ถ้าเป็นรอกสปินนิ่งก็ประมาณเบอร์ 2,000 ถึง 3,000 ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเป็นรอกที่เรียงสายได้ดีพอสมควรนะครับ ไม่เช่นนั้น จะสะดุดทำให้หงุดหงิดได้ครับ แต่ถ้าเป็นรอกหยดน้ำก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ สายใช้เป็นสาย PE 1 หรือ PE 1.5 ก็พอนะครับ เนื่องจากเราต้องการการตีไกลนะครับ และปลากรายไม่ใช่ปลาที่สู้เบ็ดรุนแรงเหมือนพวกปลาชะโด นะครับ สายขนาดนี้ก็เพียงพอนะครับ เหยื่อนะครับหลักๆแล้วก็จะเป็นพวกกระดี่ 10-25 กรัมนะครับ แล้วแต่ระดับน้ำ เหยื่อพวกปลาหรือจะเป็นพวกปลายางหัวจิ๊กนะครับ ซึ่งมีหลายแบบนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 10-20 กรัมนะครับ เหยื่ออื่นๆที่ใช้ได้ผลก็จะเป็นพวกปลากลิ้นยาวดำลึกนะครับ แต่ก็ผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะมันค่อนข้างต้านลมนะครับ ตีทำระยะได้ไม่ค่อยดีนะครับ วิธีการตีนะครับ ปลากรายไม่ใช่ปลาที่ไล่เหยื่ออย่างบ้าคลั่งเหมือนพวกปลาชะโดหรือปลากระสูบนะครับ เป็นปลาที่มีความระแวงสูงนะครับ ใจความสำคัญก็คือเราต้องลากเหยื่อให้ช้าๆและผ่านหน้ามันจริงๆนะครับ สังเกตเวลาปลาขึ้นนะครับ จะปล่อยฟองออกมานะครับ ให้ลากผ่านตรงที่ฟองขึ้น ระยะความสูงที่ลากเหยื่อเราต้องกะระดับที่ปลาอยู่นะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วครับ การตีนั้นไม่ตายตัวนะครับ บางคนปล่อยเหยื่อจมถึงพื้นแล้วค่อยลาก บางคนตีใส่วงแล้วลากเลย บางคนตีไปแล้วปล่อยจมสักพักแล้วค่อยลากนะครับ เพราะว่าสภาพหมายที่แตกต่างน้ำลึกน้ำตื้น หรือน้ำหนัก หรือประเภทของเหยื่อที่ใช้ วิธีการตีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องทดลองด้วยตัวเองว่าแบบไหนจะได้ผล การสู้กับปลานะครับ ปลากรายนะครับ เป็นปลาที่ติดเบ็ดแล้วมีโอกาสหลุดสูงนะครับ เพราะปลาจะกระโดดสะบัดอย่างรุนแรงนะครับ เบ็ดมักจะหลุดในจังหวะนั้นนะครับ เราต้องพยายามกดคันเบ็ดให้ต่ำนะครับ คอยพยุงปลาเข้ามาเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับ ปลาตัวนี้ผมปล่อยนะครับ ช่วงหลังๆปลาที่ตกได้ผมก็จะปล่อยเกือบทั้งหมดเลยนะครับ หลายคนอาจคิดว่าการตกปลาแล้วปล่อยเนี่ยมันจะเป็นการเสียเวลาเปล่าๆหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆการตกปลาก็ยังคงสนุกเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่เราให้โอกาสปลาได้อยู่ต่อนะครับ นักตกปลาตัวจริงจะเข้าใจว่าปลาทุกตัวมีค่าต่อระบบนิเวศนะครับ ทุกครั้งที่คุณปล่อยปลาไปนะครับ คุณไม่ได้แค่รักษาธรรมชาติ แต่คุณยังสร้างโอกาสให้คนรุ่นต่อไป ได้สัมผัสความตื่นเต้นนี้เหมือนกัน อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆมาตกปลาในรูปแบบ Catch and Release กันมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ